สวัสดีครับ วันนี้นักอนิ Channel มายิงปลานะครับผม เนื่องจากเมื่อคืนฝนตกหนักมากเลย ในเช้านี้มาดูโอ้โห ไม่ลอยเลยครับ เดี๋ยว เดี๋ยวรอดูกันนะครับ ว่าจะได้ยิงหรือเปล่า ปลาจะลอยให้ยิงหรือเปล่า เพราะตอนนี้ยังไม่เห็นปลาลอยเลยครับ อยู่ตรงคลองย่อยของคลองส่งน้ำสุวรรณภูมินะครับ หมายนะครับ ครับผม เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ ขอกลับกล้องก่อนนะครับ ฝนตกนะครับ น้ำดำเลย แต่ไม่มีตัวใหญ่ครับ แต่ตัวใหญ่อยู่ โอ้โห ติดตลิ่ง ติดตลิ่งฝั่งนู้นนะครับ ตรงร่มนะครับตัวใหญ่ ตรงนี้ก็มีพอได้ยิงนะ เดี๋ยวเดี๋ยวรอ รอตัวสวยๆสักแป๊บหนึ่งครับผม โอ้ย ลงก่อนครับ ตัวแรก เกือบไม่ได้ ขาดก่อน ครับ หมายนี้เป็น เป็นคลองใหม่นะครับ เขาเพิ่งขุดลอกใหม่นะครับ นะครับ เพิ่งสร้างสะพานเสร็จนะครับ คลองนี้ เป็นคลองขุดลอกใหม่ น้ำก็เลยขุ่นมากไปหน่อยครับ แต่ก็เห็นปลาว่ายครับ แต่ไม่ให้ยิง เดี๋ยวเราดูว่าคลองนี้เราจะได้ยิงไหมแต่ก็เห็นปลาว่ายนะครับ ไม่รู้ตัวใหญ่ตัวเล็ก แต่ก็เห็นเป็นฝูงอยู่ครับ แต่อยู่ลึกเดี๋ยวรอดูนะครับผม ปลาขึ้นเร็วลงเร็วมากครับ อือหือไปแล้ว เพิ่งจะยกปืนใส่ไปเลย ปลายังตื่นๆอยู่นะครับ เพิ่งจะยกปืนขึ้นนี่หายเลยไม่โดนนะครับ โอ้นี่ลืมเปิดกล้องนะครับ น่าจะโดนนะครับตอนนี้ ยิงไกลเนี่ย ยิงไกลจริงครับ น่าจะโดนท่านั้นนะ นึกว่าตัวใหญ่ โดนตัวเล็กมานะครับ โดนตัวเล็กนะครับลอยคู่อยู่กับตัวใหญ่โดนตัวเล็ก ไม่โดนนะครับโอ้ยขึ้น ลึกเสียเหลือเกินโอ้ ไม่ได้กดถ่ายตอนช็อตยิงนะครับกวนลงก่อน น่าจะโดนอยู่นะครับ ตัวสวยพอได้ครับ ตัวสวยพอได้นะครับ ครับคลองนี้ เรือเยอะมากครับเลยน้ำ ขุ่นไปหมดเลย เดี๋ยวเรา วนกลับ คลองนะครับวนกลับไปทางบ้านเรานะครับ ถ้าไม่มีก็จะได้เข้าบ้านเลยครับผม วันนี้ ยอดยอดรวมได้สี่หางนะครับ เรือวิ่งเยอะมากเลย น้ำก็ขุ่น เดี๋ยวติดตามชมคลิปหน้านะครับผม